แอปแดง Marketing นะครับ เล่มนี้นะครับ ก็ครบเครื่องเรื่องการตลาดและโฆษณาบนแอปแดงฉบับทำได้จริงนะครับ ใครที่ยังอยู่กับแอปแดงนะครับทำแอปแดงด้วยก็แนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ แนะนำกลยุทธ์การตลาดนะครับ อัลกอริทึมนะครับ Google Ads นะครับ วิธีวัดผลนะครับ องค์ความรู้นะครับ ประเด็นลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้ ฟรีเนื้อหาสรุปนะครับ ต่างๆอ่ะเปิดให้ดู ขอดูสารบัญหน่อยดิอ่ะอย่างนี้ครับ แนะนำการตลาด เริ่มต้นใช้โฆษณา กลยุทธ์เกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ วัดประสิทธิภาพนะครับ ลิขสิทธิ์นะภาคผนวกนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เคล็ดลับการโฆษณานะครับ นะครับ การสร้างคอนเทนต์นะครับ เคล็ดลับต่างๆนะครับ เพื่อนๆ ดูดิ ใครที่ยังทำแอปแดงอยู่แล้วก็ยังไม่ท้อนะ ยังยังแบบ หรือว่ามีโซเชียลอื่นอยู่แล้วก็ต้องทำนะ ทำแม่งทุกแอปเลยเพื่อนๆนะครับทำไว้เถอะนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ เพราะว่าบางอันน่ะมันอาจจะ mass กับแอปใดแอปหนึ่งนะครับทำไปเถอะนะครับ ลงทุกแพลตฟอร์มนะครับ เชื่อผม โอเค ในตะกร้าครับ